ที่เคยพูดจัดปุยอ่ะ พูดทำไมจัดปุย ทำไม
เอาเอาโดน
เฮ้ยไอ้ฟอตาย
มาวันนี้มาหน่อยดิ เออกูตาย มึงโดนกูลืออีกแล้วตายในรังเหรอมึงตายในรังเหรอไอ้สัตว์ชอบเหรอตายในรังอ่ะ
แต่เรื่องนั้นมันไม่ได้มีอะไรไงเรื่องนั้นมันผ่านไปแล้ว
ภาพนี้คุณคุณบ้างพี่เนาะเมื่อปีที่แล้ว
อืม โกหกต้องโดนอะไรล่ะ
สบายใจกว่า
นี่เล่นได้ยังอ่ะ
พี่ถามว่าโกหกต้องโดนอะไร
ก่อนก็ได้คุยอยู่
ถ้าไม่ดีเนาะ
ออกไม้นะ
เมื่อกี้คนหัวเหลืองบอกว่าอะไรนะเขาไม่ได้อยู่ในแก๊งก็ไม่น่าเซอร์ก็ไม่น่าเกี่ยวข้องถูกไหม
ครับ
โอเคแล้วถ้าเกิดเขาเข้าเซอร์เมื่อไหร่พวกผมมาตีนะโอเคไหม
ขึ้นรถเราเหมือนกันนะบางคนอ่ะ
จัดปุ้ย
ได้ครับ
โอเคครับก็แบ็คลิสคนนี้ไว้เนาะถ้าเกิดคนนี้กลับมาเซอร์เมื่อไหร่พวกผมมาจิ้มได้เลย
ครับ
ไปไปเกี่ยวเนาะ
ไอ้ไอ้ไอ้หัวเหลืองนู้นมันล้อหลอกกูอ่ะเหมือนมัน
เจลเจลเจล
เก็บรถใส่กูอ่ะ
แต่หลังเที่ยงคืนก็ไปรับเหรียญก่อนแล้วกันครับผมโยนเหรียญไปแต่เมื่อวานแล้ว
จัดปุ้ย
มันเสียงเด็กๆหน่อย
ฮะ
เออไอ้จัดไอ้จัด
ใครใครพูดจัดปุยอ่ะ จี้ใครพูดจัดปุยอ่ะ พูดทำไมจัดปุย ทำไม
เอาเอาโดนจัดแล้ว
จัดปุยเนี่ย
สวนดิมึงสวนกูดิ
ควักอาวุธเขาควักอาวุธสวนเขาควักอาวุธสวน
มึงเอามันดิมึงเอามันดิ
คุยมึงไอ้สัตว์คุยอะไรคุยอะไร
เอาศพมันเอามาเอาศพมันเอา
เหรอไอ้สัตว์มึงห้าวเหรอ
เฮ้ยไอ้ไอ้ฟอตาย
มาวันนี้มาหน่อยดิ
มึงอะไรเหรอ
เออกูตาย
ขี้กากเอ้ยคุย
กูเจอคุยอะไรคุยอะไร
ที่อะไรเคยชนะ
ไอ้สัตว์มึง
มันมันรู้อยู่เราจะเล่น
คุยอะไร
มึงมั่นใจมึงก็แพ้ควาย
พอแล้วเด็ดแล้วพอแล้วเด็ดแล้ว
วางแล้ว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 
เฮ้ย
กลัวมึงอ่ะมึงก็กลัวมึงอ่ะมาดิมาดิมาดิแล้วกูกลัวมึง
เล่นมา
มา กลัวบ้า
มันวางมันวางกูเห็น
พี่พี่โดนเซเวเลยด้วย
เออกูเซ
วางวางยิมเอ้ยวางยิมดีเลย
ควาย
มัน
ส่งมันด้วยดิ
เยอะไหม
ส่งผลไม้คนละมือนี่
ศพออกนี้ถือศพออกนี้
เอาเอาศพมันออกด้วย
ศพมันด้วย
อะไรสัตว์แพ้
มันแพ้เราแล้ว
เปลี่ยนปืนเลย
มึงแพ้กูแล้วไอ้น้อง
กี่รอบแล้วไม่จำใส่หัววะ
แพ้กูแล้วไอ้สัตว์
เขาเหมือนเหมือนมันมีข้างบนนะ
เอาเอ้ยเอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนปืนดิเปลี่ยนปืนดิ มึงแพ้กูแล้วไอ้น้อง
ไอ้เอาโห
หน้ารถหน้ารถกูจะโดนซ้ำนะ
หน้าธนาคาร
รถตู้รถตู้ตกรถตู้ตกรถตู้ตกข้างหลังไอ้มิลเลอร์ซ้ายไปเอาดิไปเอาดิเฮ้ยเฮ้ยยิงปืนยิงปืนหน่อยมันมาช่วยเพื่อน ยิงมาดิยิงมาดิยิงมาดิ
กูลำโบกูลำโบกูนะ
ยิงหน่อยขโมยยิงดิขโมยยิงไม้เดียวขยะไอ้เหี้ย
มึงโดนกูลืออีกแล้วตายในรังเหรอมึงตายในรังเหรอไอ้สัตว์ชอบเหรอตายในรังอ่ะ
มึงเอาศพมึงเอาศพ
แพ้กูแล้วไอ้น้อง
มาตรงสี่แยกนะ เอาศพเอาศพเดินออกมาทางเลมโบ
เอาศพไป
เดี๋ยวกูยิงให้เดี๋ยวกู ยิงมาเอาศพ
มึงแพ้กูแล้วไอ้น้อง
เอาศพมาทางสี่แยกนะ ฝั่งฝั่งอูฝั่งอูเดินศพมาเดินศพมากูยิงให้กูยิงให้ฟรี
ไอ้จุกมือหรือ
มานี้เอาไอ้เอาศพมันออกดิขอขอได้ปะไอ้ไอ้ฟอสหนีฟอสพี่เองพี่ขอเองตัวเนี้ย
เสื้อขาวไหน
เนี่ยเสื้อขาวตัวขาวๆตีไปหมดไหนอ่ะ
รู้อะมันมีพวกมันใส่ชุดนอกชุด
ใส่ไปเลยใครใส่ชุดนอกใครจะยืนอะไรตีไปให้หมดอ่ะ
ลั่นลั่นก่อนลั่นก่อนถ้าไม่ใช่ค่อยขอโทษเขาอีกที
ชุดชุดสีขาวนั้นใช่ไหมคะ
ตีไปเลยตีไปเลยใครไม่ใช่ตีไปเลย
ใส่ฮูดเฉยฮูดอะไรไม่รู้
เปิดมาต้นปีก็แพ้กูอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาลงหน่อยพี่ลมไหนกลางหลุดแล้ว
โอ้ยเหี้ยเซอร์เมื่อไหร่มึงจะอุ้มชนะพวกกูวะไอ้แก๊งกากไอ้เหี้ย
ไอ้สีขาวนี่เพื่อนมันปะ
เฉินไอ้เฉิน
เนี่ยตัวนี้เพื่อนมันปะ
เอาไปทิ้ง
อุ้มชนะพวกกูวะแก๊งมึงอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเอางี้เอางี้ เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต่อให้ขาดปืนใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปลด cooldown ให้โอเคไหม
ไม่พี่จริงๆให้มันรวมกันไปเลยก็ได้นะพี่แก๊งมันไหนๆก็แบบ
แล้วเจอกันเดี๋ยวโอ้โห
อืม
แล้วหลุดเลยมันในแลนด์ไม่ใช่ไหน
เจอกันเดี๋ยวเหรออ้วนเฉิน
โอเคไหมจะได้แบบไม่ต้องมีข้ออ้างเอาแบบเต็มเต็มกันไปเลยอ่ะแบบคนเต็มเต็มอ่ะวันนี้เลยไหมล่ะหลังรีสี่ทุ่มครึ่งเลยไหมล่ะแล้วจบจบไป
เอ้ยใครรออยู่พวกมันปะดูดิตรงที่เก็บรถอ่ะ
ผัดเผ็ดผัดเผ็ดหมูปิ้ง
แก๊งมันลอยอยู่อ่ะมึงเอาดิ
ไม่ยิงไม่ได้
ไม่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 มึงฟังกูนะ ถ้ามันลอยถึงสามสามถึงห้านาทีสามถึงห้านาทีมึงแทงได้เลยมึงแทงได้เลยเอาออกเลยเอาศพออกดิเอาศพออกดิเอาศพออกดิ
ไปถือศพออกไปดิถือศพออกไปเลย
ถือมึงถือศพออกไปไปซ่อมรถ
พารถใหม่ก็ได้
มันปัก อี เอ็ม พี แกเหรอ
ไม่รู้ว่ามันปักอยู่เนี่ย
ปัก อี พี
มีรูปอยู่มีรูปอยู่
ทั้งโกทั้งเซอร์เลยปัก อี พี เล่นสตอรี่นอก
พี่เกตพี่เกตถ้าถ้าสมมติมันลงมาลงมาว่าผมได้เลย
ก็ผม ไม่
แทงได้เลยแทงได้เลย
เออผมไม่ไหวแล้วผมขอปักปั๊บเดี๋ยวโดนเพื่อนเอาศพออกอุ้มศพมาได้ครับมีโอกาสเตียวดีๆก็ยิงไงยิงไงน้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่ไหนพี่ล็อกไปด้วยดิ
อาสามห้าเนี่ยวิ่งมาเด็ตรงถนน
เอ้ยจะเก็บรถแป๊บนะตรงนั้น
ผ่านไปแล้วหนึ่งนาที
มีครับมีลี่
ยี่สิบเก้านะ
ก็มีก่อน
สี่เก้าอ่ะสี่เก้า
ไม่พี่พี่กิตยี่แปดผมนั่งดูอยู่
แม่งมีทรงมีสวนว่ะไอ้เหี้ย
สี่แปด
สวนทีหายวืบ
กำลังวิ่ง
ใครว่างบ้างอะ
น้องน้องวินอยู่ไหนคะ
พี่แล้วน้ำเงิน
พี่บอกแล้วอย่าควักอย่าควัก
ไอ้เจี๊ยก
เฮ้ยเฮ้ย
รถดิ
บอก
กันสักแป๊บไม่ได้เลยไอ้กายเถอะ
เออ
สวัสดีครับ
มาพาเลย
ของานลั่นก่อน ทำไปไหนอ่ะ
ก็ต่อเลย
นี่ผมออกมาแล้วอ่ะ
แล้วเราไหมพี่พี่ตอน
ไปเล่นนอกสภาก็ได้
แล้วเราก็ได้เลยเราก็ได้ปะไปเลยเราเดี๋ยว
เอ้าแล้วพี่เฟดมานอนตายเฮียอะไรตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยตัวตัวเมอ
ได้แล้วกูได้มันมา
เออมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย ไม่เมื่อกี้มันหล่นลงมาเลยเหรอ
ใช่
โอ้ยพอแยกย้ายนี่นายหล่นลงมาเลยนะ เฮ้ยตอนเราแยกย้ายไอ้นี่หล่นลงมาเลยว่ะคิดว่าไงนะ
มือ
ไม่ต้องพูดเลยเยอะพี่ถือว่าเรารู้มือ
เฮียพี่เฟดมันหัวเต็มแม่งกิ้งมาอยู่เนี่ยหน้าโรงพยาบาลแฟมเนี่ย
โอ้นายนายจะเอาทุกทางเลยนี่ว่า อี พี แล้วโกดก็ อี พี นี่ก็ อี พี ว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยนิดนึงนะ
อี พี ก็ไม่ไหว
ไม่ต้องเอาเป็นสภานะได้ยินปะไม่ต้องเอาเป็นสภานะ
ไม่ไม่ค่ะ
เอาไปเวนขับเล่นไปด่าอะไรก็ได้
เอาไปเตะนะที่ไรเล่น
ก็ไปไปที่แลนด์ดีกว่าแล้วก็ไม่ต้องลงรถอ่ะ
ไม่รู้จะด่าอะไรมัน
เล่นไหนอ่ะ
แลนด์แลนด์เราอ่ะ
มันยิงกูนะ
เอาอ่ะ
มันบ่อยจน
เอาศพไว้บนรถอ่ะ
มันยิงกูเนี่ย
ใครยิง
เซอร์เซอร์
อยู่ไหน
สภาสภาสภากดอยู่กดอยู่กดอยู่
ไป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 เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ตรงตู้แดงตู้ตู้แดงตู้แดง
ตู้แดงสภาก็ฆ่ามันดิกดอยู่ใช่ปะ
ไม่ไม่ผมถือเอาศพออกมาก่อน
ไปเล่นกับพี่กายหน่อย
ไปเล่นไงกายหน่อยคนนึงใครไม่มีศพอ่ะ
มันเล่นในเรือรัวสภาไม่ได้นะเดี๋ยวสภาจับ
ไปรวมแลนแลนม่วงใช่ไหมพี่
ไอ้กายยิงมันอยู่ใช่ปะกาย
โยโยโย
โอเคโอเคกำลังไป
ล้มอยู่ล้มอยู่
เขาเรียกว่างานยาวงานยาว
รออะไรอ่ะพี่
แก๊งนี้งานยาว เล่นครับเล่นครับ เอากว่าจะมาเมื่อวานนี้ไอ้นี่กินน้อง
พี่มันไม่มันไม่ปุ๊บปั๊บมันมันมันไม่ปุ๊บปั๊บเลย
ขวาขวาขวา
บอกไม่ไหว